สวัสดีครับ ท่านนักกอล์ฟทุกท่านครับ ในมือผมคือ PXG Gen โฟร์ Iron นะครับ ชุดเหล็กที่พร้อมเปลี่ยนเกมกอล์ฟของคุณไปตลอดกาล ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่คุณจะยกระดับเกมกอล์ฟของคุณขึ้นไปขั้นหนึ่ง ด้วยประสิทธิภาพของชุดเหล็ก Gen โฟร์ ที่ถือเป็นลายเซ็นของ PXG ให้คุณมากกว่านะครับ ทั้ง Ball Speed ระยะ การควบคุม flight ball การชดเชยความผิดพลาด และที่สำคัญที่สุดก็คือความสนุกสนานในการออกรอบที่มากยิ่งขึ้น ชุดเหล็ก PXG Gen โฟร์ นั้นผ่านกระบวนการ forge ถึง ห้า ครั้งนะครับ บนวัสดุ แปดหกสองศูนย์ Carbon Steel ประโยชน์ที่ได้คือการทำให้โครงสร้างของเหล็กใบนี้นะครับ มีความละเอียดและหนาแน่นสูงสุด ช่วยให้ร่องหน้าเหล็กนะครับ มีความคงทน ใช้งานได้ยาวนาน ไม่สึกหรอ สรุปง่ายๆก็คือชุดเหล็กนี้จะทำให้ความรู้สึกและประสิทธิภาพที่ดีเหมือนเดิมตลอดกาลนะครับ นอกจากนี้ PXG ยังได้พัฒนาเทคโนโลยีการดีไซน์ด้านในใบเหล็กไปสู่ X-Core Technology นะครับ ซึ่งพวกเขาใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนายาวนานมานานหลายปีนะครับ กว่าจะสร้างนวัตกรรมที่เหมือนเป็นลายเซ็นของ PXG นี้ออกมาได้ ด้วยการใช้วัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูง มีความหนาแน่นแตกต่างกันหลาย ๆ ชั้นมาใส่ไว้ด้านในใบเหล็ก ทั้งหมดก็เพื่อให้มีแรงดีดและก็sweet spot ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จนเป็นที่มาของนิยามว่าเหล็กหน้าเด้ง ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ PXG สามารถทำหน้าเหล็กที่มีความบางได้มากที่สุดในโลก โดยมีความบางเพียง หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าช่วยให้เหล็กของ PXG นั้นทำสถิติมีค่า ซี โอ อาร์ หรือการดีดสูงที่สุด นอกจากให้ระยะที่ไกลแล้วยังช่วยชดเชยความผิดพลาดได้อีกมากอีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ PXG นำมาใช้ครั้งแรกในชุดเหล็ก Gen โฟร์ ก็คือ Mill Back Surface แทนที่จะจบแค่กระบวนการ forge เหมือนชุดเหล็กทั่วๆไป PXG ลงทุน mill ด้านหลังใบเหล็กทั้งหมด เพื่อสร้างเหลี่ยมมุมโค้งให้ได้ตามสเปคแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากช่วยให้ประสิทธิภาพสูงสุดตามความตั้งใจแล้ว ยังเพิ่มความสวยงามมีเอกลักษณ์ในแบบที่เหล็กเจ้าไหนก็ทำไม่ได้อีกด้วย ที่สุดแล้ว PXG ยังได้พัฒนาระบบ Precision Weighting Technology ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยเอาแนวคิดมาจากระบบการปรับจูนที่อยู่ในหัวไม้และพัตเตอร์มาใช้นั่นเอง โดยทำการขยายหมุดถ่วงน้ำหนักให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ใส่ตรงบริเวณใกล้จุดศูนย์ถ่วงด้านหลังของใบเหล็ก ซึ่งหมุดถ่วงน้ำหนักนี้สามารถปรับขึ้นหรือลงได้ครั้งละ สอง กรัม ในระหว่างการทำ fitting เจ้าหน้าที่จะคอยปรับให้มีน้ำหนักที่เหมาะสมกับนักกอล์ฟแต่ละคนมากที่สุดในเหล็กแต่ละเบอร์ ปรับจนกว่าจะมั่นใจว่าเหล็กนั้นให้ได้ประสิทธิภาพในการตีที่ดีที่สุด ทั้งนี้ชุดเหล็ก ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง Gen โฟร์ ยังคงออกมาด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ให้เลือกตามระดับฝีมือของนักกอล์ฟแต่ละคน ผมขอเริ่มจาก Gen โฟร์ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง T Tour Performance เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการควบคุม flight ball ได้อย่างใจนะครับ ขนาดใบกระทัดรัดและมีออฟเซ็ตน้อย ต่อมาคือ Gen โฟร์ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง P Player เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการทั้งระยะและการชดเชยความผิดพลาดในเวลาเดียวกัน ขนาดใบและ Offset ไม่น้อยและไม่เยอะจนเกินไปครับ และสุดท้าย Gen โฟร์ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง XP Extreme Performance เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการเหล็กที่ชดเชยความผิดพลาดสูงสุด แต่ยังให้ระยะที่น่าพอใจ ขนาดใบค่อนข้างใหญ่และมี Offset เยอะหน่อยนะครับ สำหรับนักกอล์ฟที่สนใจเข้ามาทดสอบและเป็นเจ้าของอุปกรณ์ PXG สามารถจองเวลาล่วงหน้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก ห้า สาม หก หก ห้า หรือ Line Official ไอ ดี at artofgolf โดยสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage Art of Golf Shop และ Instagram Art of Golf Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับ